ศิษย์เซ็นมีครู Zen Master บทที่ สามสิบห้า พระโพธิธรรมถือรองเท้า เรื่องราวชีวิตบั้นปลายของพระโพธิธรรมได้ทิ้งร่องรอยไว้เป็นปริศนา ฝากไว้ให้ศิษย์เซนเกิดโพธิปัญญา ด้วยตัวของศิษย์เองยังคงเป็นปริศนาคาใจศิษย์เซนสืบมาจนทุกวันนี้ ขอฝากไว้เป็นข้อคิด สหายเอ๋ย พระโพธิธรรมถือรองเท้า ยืนอย่างทรนงและองอาจ ด้วยแววตาคมกล้า มองตรงไปยังพื้นดิน เพื่อฝากรหัสพิศวง เป็นปริศนาคาใจคน เชื้อเชิญให้ศิษย์เซน จงย้อนรอยกลับไปค้นหา และจะพบความเข้าใจเซน การสืบทอดรับช่วงพุทธธรรมของสังฆปรินายกทั้งหลาย เพื่อพุทธธรรมอีกมิติหนึ่งมิให้ขาดตอนไปจนกระทั่งทุกวันนี้ ณ เวลานี้เมื่อจะศึกษาเซนแล้วมีหนังสือมากมายในท้องตลาด ส่วนหนึ่งจะเป็นชาวตะวันตกที่สนใจค้นคว้าแล้วลงมือเขียน แต่อย่าลืมข้อมูลที่เขียนโดยชาวญี่ปุ่น เป็นเพราะว่าพระญี่ปุ่นได้ไปเมืองจีนข้ามทะเลแล้วขึ้นฝั่งไปเรียนเซนในเมืองจีน จนได้รับการรับรองให้เป็นทายาทเซนโดยสมบูรณ์ ดังนั้นศิษย์เซนญี่ปุ่นนั้นเมื่อกลับบ้านเกิดแล้วไปตั้งสำนักเซนขึ้น พร้อมกันนั้นเขาจะรับเซนไปพร้อมกับลัทธิขงจื้อและลัทธิเต๋า รวมความแล้วศิษย์เซนญี่ปุ่นนั้นจะมีภูมิปัญญาจีนอยู่ครบสมบูรณ์ เซนคือโพธิปัญญา ขงจื้อคือหน้าที่และความกตัญญูตามฐานะในครอบครัวในสังคมอย่างชัดเจน เต๋าคือความเป็นธรรมชาติ รักและเข้าใจธรรมชาติอยู่อย่างธรรมชาติ ในยุคนั้นสำนักเซนทั้งหมดในเมืองจีนต่างมีการพัฒนาทางด้านปัญญาเซนและมีความผสมผสานความเข้าใจพร้อมกับยินยอมและผนวกภูมิปัญญาขงจื้อและเต๋าแห่งธรรมชาติมาอยู่กับเซนด้วยความเต็มใจจึงเป็นเหตุให้สำนักเซนในเมืองจีนในราชวงศ์ซองได้รับการขนานนามว่าเซนยุคบาโรกนั่นเองขอหวนกลับมายังวัดเส้าหลินจากการบันทึกที่มีในพระไตรปิฎกจีนนั้นเมื่อกล่าวถึงพระโพธิธรรมนั้นผู้อ่านค้นคว้าจะเกิดอารมณ์สะท้านจิตสะเทือนใจยากที่จะบอกได้นั่นคือในความเป็นอยู่ของสภาพชีวิตจริงของพระโพธิธรรมนั้นมีดังนี้พระโพธิธรรมในช่วงสุดท้ายของชีวิตมีหลายครั้งแน่นอนเรื่องนี้เมื่อฉันจะลงมือเอานิ้วชี้จิ้มลงมือถือแล้วจิ้ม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 ข้อความลงไปฉันขอสื่อเพียงแค่เฉียดเฉียดเท่านั้นถ้าต้องการรู้จริงในอนาคตคงมีคนมีบารมีมาเปิดเผยเองส่วนชาวตะวันตกนั้นเมื่อเขาค้นคว้าแล้วเขาลงทุนลงแรงถึงขั้นเจาะลึกลงไปเช่นกันซึ่งทุกคนจะลงไปถึงข้อมูลตรงเหมือนกันทุกคนแล้วที่แปลกประหลาดตรงกันคือต่างคนต่างอุบไว้ไม่ยอมเขียนเอาเป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่พระโพธิธรรมต้องเผชิญความยากลำบากนั้นมีมากมายนานับประการ สุดท้ายสรุปลงตรงคำว่าตายด้วยความอิจฉา เมื่อมีข้อมูลปรากฏออกมาเป็นหลักฐานเช่นนี้แล้ว ฉันจึงต้องยอมหันกลับไปค้นคว้าเรื่องนี้อีกครั้งจากพระไตรปิฎกจีนชุดปกดำชื่อซกจังเกง หนังสือชุดนี้มี หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่ม ซึ่งฉันมีโอกาสสุ่มเดาจนหาพบ เนื่องจากเรื่องนี้จะอยู่ในประวัติเซนทั้งหมด เขาจารึกดังนี้ พระโพธิธรรมได้บอกแก่ทายาทคนแรกคือพระหุ้ยคอว่าคนใจบาปได้พยายามเอาชีวิตฉันให้ถึงตายไปเลยนั้น ได้พยายามถึงหกครั้ง และได้สั่งกำชับต่อไปอีกว่าการถ่ายทอดวิธีจำเพาะที่รู้จักกันว่าอีซินฉวนซิน หรือการถ่ายทอดจากจิตสู่จิตนั้น ให้ยุติการถ่ายทอดจะมีเพียงห้าองค์เท่านั้นคือ หนึ่งบวกห้า เท่ากับหกองค์ ขอฝากไว้เป็นข้อคิดและจะเป็นความจริงในภาวะโลกแห่งมายานั้น บุคคลใดได้รับภาระแบกหน้าที่นี้จะต้องเดินต่อไปข้างหน้า บนเส้นทางสายวิบากนี้จะมีความคล้ายคลึงกัน จะแตกต่างกันตรงที่บุญ วิบาก บารมี ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน ขอสรุปตบท้ายว่า จนบัดนี้ยังไม่มีการจารึกว่าที่สุดแล้วพระโพธิธรรมเดินถือรองเท้าข้างเดียว เมื่อมีการถามว่าท่านอยู่ที่ไหน พระโพธิธรรมตอบว่าไปตะวันตก นั่นคือการเดินทางกลับบ้านเกิดกลับอินเดียนั่นเอง อย่างนี้เองหรือ จึงเป็นปริศนาด้วยรูปปั้นกังไสนี้ หรือจะเป็นภาพวาดโดยจิตรกรจีน ขอฝากไว้เป็นมรดกทางความคิดเกิดปัญญา เรื่องราวจึงสื่อมาได้เพียงแค่นี้ อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ พุธที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที